สบายดีจ้าปะลุง
มากินข้าวทุกคนพาลูกสาวลูกชายกินข้าวก่อนเด้อ แม่น้อยชวนไปขุดจิโร่อยู่ปั้นข้าวกันสิหิว เอา
มา
เอา เอา เอาอยู่ลุงเอา นี่ของอีหลาน ของแม่ มาแม่ป้อน อันนี้อาบน้ำรอแล้วผู้เดียว
อาพี่
รอผู้เดียว เอา เอากิน อ้าวจะมาหลิ่นยังลูกกินข้าวเลย บ่หลิ่นเด้อกินข้าวอ่ะ มีแต่เห็ดข้าวปิ้งให้น้อง
เมื่อวานเฮ็ดข้าวปิ้งให้กินหน่อยเดียวหนึ่งเอาไปสิมใส่บนนอนซ้ำ
ตัวปั่นน้อยนะกินเบิดได้เลย
อืม
เดี๋ยวเจ้าเห็ดปั่นน้อยนะ
เฮ็ดกันน้อย เอาไปเล่นเซ้ยก่อนแม่
ป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ย ลวกผัก มึงมาไปเอาน้ำซีอิ๊วให้ ดีได้เจ้าได้ยินเนาะ ก็ได้ยินกับพอแห้งเนาะ โจกเอาโจกเอาข้าวจ้ำ โจกเอาข้าวจ้ำ เอา
อาพี่
กิน
อืม
โจกอันนี้ติบเองกว่า อยู่ใกล้ติบอยู่กับ นี่เขา
พี่
อืม อืม อืม
อืม
อ้าวมันอะไรเนี่ย โอ้มันคือแดดถ่วมผ้าใช่ไหมนอนแฟมิลี่เอ้ยส่วนปกุจิโรน
อืม
มันไกล ไม่ยาก อืมขึ้นลูก
E I E I U อืม ไปไปไป อืมโอ้ย โอ้ย
ปั้นใหญ่บ่บอกอ่ะอ่ะค่ะ
โอ
เอา
้ย
อ่ะ
โอ้ย ตาไทย โอ้ยโอ้ย แม่โอ้ย โอ้ย
จำ
โอ้ย ปั่นน่ะอยากให้มันร่วมกันอ่ะ
มันน้อยบ่
อืม
อืมอืม
อืม นม อืม ว่าอ่ะอ่ะ
เอาบอกกินเลยลงไป แม่ บอกกินเลยลงไป
อื
ก็บอกเทหัวอาหารเหรอ
ม
เพิ่นกินนมแล้วหะนะ
ชิน
ลงไปลงไปบอกกินนะ ลงไปมันตีกัน เอานมไปวะไปนอนไปนอน ไปนอนกินนมพุ่น ไป
อืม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 
ลงไป ไปนอน
อืม
อืม ขึ้นนอน เออ มา อยากขึ้นนอนว่ะ นอนกินนม เป็นอะไรลูก หมูแซ่บบ่
ฮะ
หมูแซ่บก็อยู่กับน้องก็เห็ดกินเอาเด้อ น้องอยู่ป่าแล้ว น้ำเย็นกับบ่มีเนาะ บ่ได้หายเขาตู้ซ้ำคืนนี่ โอ้ยบ่มีน้ำเย็น ถือไปกินป่าแล้ว นมไหนเราบ่อยากเขาแล้วไปเบิ่งน้องเมฆ เมฆเอ้ย เมฆเอ้ย เย็นเนาะนอนทางพัดลมเนาะเจ้าเนาะเย็นเนาะ สบายจังเนาะ ฮะ สบายเลยเนาะ อืม สาดนี่ก็เปียกเบิดพี่น้องเปียกน้ำเมฆเด่นน้ำ เสือกระใส่ทั้งปีนนะ สมหอนกระกระโดดแท้ มาแดดอ่อนๆเนาะ มันตอนแรงๆจะพาออกไปอย่างนี้ มันแดดเปรี้ยงๆจะไปประเทศ เป็นยัง เนี่ยลูกหาพาซีมางมใบ ไม่นั่งอันนี้ก่อนเช่าเมื่อยก่อน ผ่านผ่ามันแล้วด้วย สิ่งมันยังบริอันนี้ เอาไปเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เลย บายบาย ยังได้กินปลาเลยค่ะ